นาฬิกาจับเวลาไหมล่ะ
สิดูโทรศัพท์ดูโทรศัพท์ดิคุณมันมีขึ้นไหมว่าคุยกี่นาที
มันไม่ขึ้นมันมีแต่โทรเข้าโทรออกคือมึ
ไม่ถ้าเจ๊ไปคุยก่อนไหม
งก็ไปกับกูดิมึงดูสภาพกูก่อนมองมึงพิจารณากูแค่ตัวเสริมมึง คือกูมีสติสัมปชัญญะกูแค่จะช่วยแบบว่าเอออะไรควรพูดไม่ควรพูด
เข้าใจ คือตอนเนี้ ยที่ผมจะคุยกับเจ๊อะฟังก่อนคุยกับเจ๊คือเราไปฟังเฉยๆเราไม่ต้องไปอะไรเพราะเราไม่ได้มีอะไรกับเขาอยู่แล้วเข้าใจปะเราอย่าไปดงไปเดือดเจอเขาพงเขาพูดอย่าเพิ่งไปดงไปเดือด
ฟัง อืม ใช่ เราแค่ไปเอาไอ้ใหม่กลับมาแค่นั้นแหละ
เออ
คือไอ้ใหม่ไม่รับสายกูตอนนี้ มึงดูสภาพกูตอนนี้กูเดือดใครได้ด้วยเหรอ
เอ๊ะทหารเมื่อกี้โทรหาทหารอยู่ไหน
ตกบาปะหลอกแล้วปะ
Ba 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 banana. Ba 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 ba.
โทรผิดน้องโทรผิดโทรผิดโทรผิด
โอเคครับซอ
เฮ้ย
ป้าไปแลนด์
เจ๊แป๊บนึงผมต้องรอทำธุระแป๊บนึงได้ไหมเจ๊ต้องรอแป๊บนึงถึง10 นาทียัง
มันเกินแล้วน้องมันหลายสิบแล้ว กูแล้วแต่นะกูดิ้นออกเลยก็ได้นะถ้ามึงจะไม่คุยกูก็ทำได้นะ
ไม่ไม่ คุยผมจะไปคุยกับเจ๊แต่คนรับรองแต่คนต้องทำธุระมันคือต้องผมไงเข้าใจปะ
แล้วมันไม่มีหัวแก๊งกระลองแก๊งอะไรเหรอ
มันไม่มีไงก็มันไม่มีไง
แล้วคือมึงจะปล่อยกูสภาพนี้ไปคุยกับ21อะนะ
ไม่ปล่อยก็ให้รออยู่แป๊บนึงรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง ตาฮะอยู่ไหนเนี่ยอันนะ
มันตกปลาคือมึงควรจะไปคุยก่อนหรือเปล่าแล้วก็คือตอนทีซีมึงค่อยมารับคนเข้าก็ได้ปะวะ
เฮ้ยแป๊บนึง
มึงเรียงลำดับความสำคัญความรุนแรงก่อนไหม
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
มึงเรียงความสำคัญระดับความรุนแรงก่อนไหม
อ่าฮัลโหลครับ
ครับครับ
อ่า ใช่ธุระคนไหน
อืม
ฮัลโหลครับว่าไง
คนไหน
เหี้ยกูจะเปลี่ยนนามสกุลเดี๋ยวนี้แหละเป็นไม่กินผักแล้วสัตว์มึงจะใช้ไม่
อันแฟร์กับคุณเนี่ย บอกนี่มาเยี่ยมตรงนี้นะครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
กินเผ็ดมึงก็ใช้ไปเลยสัตว์มึงเป็นตัวหลุดได้ไงเนี่ยเหี้ยมึงแต่งตัวยังไงก่อนไอ้ใหม่
น่าจะเอาคนเข้าแก๊งเหรอ
ครับ
ว่าไงครับว่าไง
ไอ้เหี้ยหม่องก็แบบ standby รอหรือเกินเอาคนเข้าไม่รู้ไม่หวานไม่ไหว
อันนี้จบเดี๋ยว
ไอ้นี่แมเทอร์ปะเนี่ย
ผมขออนุญาตสลับนี้หน่อยนะตัวจริงกับตัวสำรองหน่อยนะครับ
เออทีซีรีบรีบหน่อยได้ไหมครับ ได้โปรด3 คนเนี่ย ได้โปรด ก่อนที่เรื่องมันจะบานปลายไปกว่านี้
ขอบัตรหน่อยครับบัตรประชาชน
เอาผมใช่ไหม
ใช้บัตรอีหม่องแล้วอีหม่องไปได้เลยไหม
มีแค่นี้ใช่ไหม
บัตรคนเข้าเหรอครับ
อ่าคุณหม่องโอเคครับ
ไอหม่องรีบรีบไปเถอะไอหม่องรีบไป
เห็นไหม
เห็นแล้วครับ
รีบไปเลยหม่องรีบไปเลย
ผมไปได้เลยใช่ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ
ขอบพระคุณดาบอุ้ยเชี่ยกูยกมือไหว้โอซีเลยเนี่ยขอบพระคุณดาบนะคะที่ช่วยจัดการทุกอย่างให้
ได้ครับ
อีหม่องมึงขึ้นรถแล้วเร็ว
ก็คือตอนมี story สลับได้เลยนะ ไม่เป็นไร ได้ครับได้ครับสลับตอนมี story สลับได้ ขอบัตรหน่อยครับ
มึงไปถึงมึงคุยออกตัวก่อนนะกูสภาพกูไม่ไหวละสภาพกูแบบแบ๊แบ๊แบ๊แล้วแบ๊อะแบ๊อะเบิ้มเป็นแบ๊แล้วอะ ไม่กลัวไม่อะไรทางนั้นเพราะตอนนี้กูมึนจัด ไปว่าตัวชงตัวชาไปหมดแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มึงเห็นไอ้ใหม่ปะมึงเห็นไอ้ใหม่หรือยังมึงลงไปมึงเห็นไอ้ใหม่
เฮ้ยเจ๊
มึงเห็นไอ้ใหม่หรือมึงเห็นน้องกูหรือยัง
ดิวไหมดิวลงไหมลงก่อนละลงโอเคโอเค
เรามาให้
อ๋อนึกว่าได้ปืนเลย ก็ได้ปืนเลยดิ
ชุบมันขึ้นมาดิ
พี่อยากรู้ดวงพี่ เป็นดีตอนไหนบอกนะ ตอนแรกขอเคลียร์เสร็จก่อนใช่ไหม เคลียร์นี้เสร็จค่อยไปตีกัน
ครับมีอะไรครับ
คิงไซส์
ตาย
คิงไซส์คิงไซส์ทำไมถึงไม่มาหาเวลาที่โพสต์ไปไม่เห็นหรือว่าอะไร
ไม่เห็นครับ
ไม่เห็นไม่พร้อมมาอยู่ด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่พอดีเล่น Warzone อยู่กับเจ๊ไงแล้วก็ สภาพไม่ไหวก็
ไม่เห็นที่อะไรกูยังโทรหาโทนี่อยู่เลยหมอก
คือ คิงไซส์นี่อยากเลี่ยงจากพวกผมไหม
เลี่ยงคืออะไรครับ
อยากตีพวกผมไหม อยากโดนผมตีไหม
อยากตีพี่ story เหรอ
ไม่ ถามเนี่ยครับถามตรงๆเนี่ย ไม่อยากโดนผมตีไหม
เออกูคันปากอ่ะ
ในฐานะที่เราเคยอยู่ด้วยกันผมให้เกียรติแล้วกัน
โอ้กูคันปากไม่ไหวแล้ว
ผมให้เลือก
มองพูดไปดิทำไมต้องตี
ตอนนี้ยังครับแต่ขอเวลาสัก3 วันได้ไหม
ก่อนได้ไหมมึงจะไปงอทำไม
3 วัน 3 วันจะไม่โดน UF ก่อนเหรอครับ
ป่วย
ไม่รู้เหมือนกันครับขอ3 วันแล้วกัน
อยากเอางี้ไปเอา UF ก่อนไหม
แล้วแต่เลยเพราะว่า พี่ก็ไม่รู้ไงว่าแจ็คจะมาเล่นด้วยไง
ยี่อะไรมึง UF มีปืน2กระบอกป่วย
เอางี้ผมให้เกียรติแล้วกัน ไปเล่นกับ UF ก่อนก็ได้ครับแล้วเดี๋ยวจบจาก UF เดี๋ยวเราว่ากัน
ได้ครับได้
อันนี้คือเรื่องสีสูท
เรื่องสี
เรื่องสีสูททำไมไม่ไปตีกระทากระเย็นก่อนคะ เออบี
ขอเวลา 3 วันแล้วกัน
บีไม่ไปตีกับทากะเย็นก่อน
เพราะว่าเห็น UF เล็งไว้เนาะ
โอเค
ทีนี้ ถ้าสมมติว่าผมไปใส่ก่อนเนี้ยเดี๋ยวคิงไซจะที่อาจจะทำอะไรกันมาอาจจะไม่นี่ด้วย
ได้ครับ
หรือว่าเราเค
งั้นเป็นเรียบก่อนแล้วกัน
ยอยู่ด้วยกันแล้วกัน ประมาณนั้น
ให้เวลานี้เป็นของเรา
ครับ
โอเคครับ ไม่มีอะไรแล้วครับ
ครับผมครับผม
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับเนี่ย
เจ๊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 
กูสติสัมปชัญญะแบบหนึ่งกูดีเลย
โอเคครับไม่มีอะไรแล้วเนาะโอเคครับ
ใช่ครับใช่ครับ
โอเค
ฉันคิดถึงเธอสุดหัวใจ
พี่มองเจ๊เป็นไรอ่ะ
เจ๊เมา
มึงคิดดีแล้วใช่ปะที่จะไปชนกับ UF ก่อนอะ
เอ้าแล้วสุดท้ายแล้วเราขอเวลาเขา3 วันแต่เขาเป็นคนพูดเองเราไม่รู้ว่าชนเย็บเมื่อไหร่ไง
ไม่แต่สุดท้ายเราก็ต้องชนกับ UF อยู่ดีป่ะถ้าเขาจะเล่น
พี่มอง
ใช่
เราอยู่ดีอะ
ใช
งั้นเราก็ชน UF ตรงๆไปเลยใช่ไหม
่
จะได้แบบว่าไม่ถ้าเราชน UF แต่21ก็ชนเราต่อหรือเปล่า
พี่มองพาไปโรงพยาบาลหน่อยพี่
อืม ตัวครับตัวครับ
ไอ้ใหม่มึงไปโดนที่ไหนเนี่ย
แลนกอล์ฟพี่
ทำไมมึง
กำลังเอาปลาไปขาย
คือแรงก็มึงไม่ใส่ก่อนแล้วมึงโดนได้ยังไงก่อน
เขาจำผมได้
จำเนี่ยมึงเคยคุยกับเขาไง
ไม่เขาเห็นผมใน airdrop ไง
ใช่เหรอ
อ๋อ น่าจะเห็นผมใน airdrop ด้วยแหละแล้วก็วันนี้ผมไปซื้ออีโวมาด้วยไง
มึงซื้ออีโวมาด้วย
ใช่
มึงซื้ออีโวจากเขาอะนะ
ใช่
มึงเลิศเนาะ
เอ้า
เลิศเลิศเนาะใหม่เนาะ
ระดับน้องเจ๊เนาะ
เนาะ นามสกุลกูนี่มันเลิศเนาะ จับถูกตัวด้วยดิเนาะ เป็นคนอื่นกูไม่ได้สนไม่ได้แคร์เฮียอะไรเลยเนี่ย
ผมจะไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
จะจับถูกตัวไง